ครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พวกเรา O0 Channel นะครับวันนี้เป็นคลิปเจอกันระหว่าง สไปค์ บราเธอร์ ครับกับ มุราคุโมะสายชิรายุกินะครับอ่ะก็นี่เปลี่ยนคนเล่นแล้วเนาะ
เออ
ชิรายุกิเป็นผมเอง <laughs> สามสาม สามไม่ทำไมกูไม่อยากเล่นชิรายุกิกูจัดแล้วไม่เคยขึ้นมือกูเลยเหี้ย
ทำไมวะ
โคตรแย่ของมันเนี่ย
เป็นหนึ่ง จั่ว
ไหนวะไหนว่าชิรายุกิไหนว่าชิรายุกิ
ไม่ขึ้นอีกเหรอ
ไม่ขึ้นดีจริงๆถ้าไม่ต้องมีตัว limit break มันจะมี combo นึงกับเคเลเมนต์เว้ยตีฮิตเสก limit break ขึ้นมือเงี้ย
เนี่ยนะ
โคตรเจ๋ง อยากใส่อยู่แต่ไม่ได้มีตัวเดียวนะแย่แย่จั่ว
ขอเกาอะนะ
เอ้ย แบบนี้มัน ไหลเลยไหลดู
มีอะไรกัน
จบเลย
จั่ว ไล่ เตะ
เข้าเลย
ลอริเกอร์
ดออีกแล้วดอเฮ้ยจำคิดพลัง
จบ
จั่ว
เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยดอมึงเต็มไปหมดเลย เกี่ยว
อยู่ไปไม่เจอไอ้สัตว์
แต่ว่าเฮ้ยกูเจอว่ะ
สัตว์เฮ้ย
เจอชากีเลย เป็นไงล่ะ
เวียน
เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเจอซังฮี ตี
ไปไปไป
เช็คเฮ้ยดอพลังจัว
รอด้วยสัตว์
มึงก็ได้ดอไม่ใช่เหรอคิดเจอเลยเว้ย มึงคิดดูไว้เชียกีมันอาจจะตายก็ได้นะเว้ยถ้ามันโดนเบิร์ดมันอาจจะตายก็ได้เว้ยอาจจะหลับยาวเลยเว้ย
ไม่แน่หรอกเว้ย เตี้ย
เข้าเลย
คลิก ไม่มี
แบบหิวพลังหิวได้ด้วยเป็นไงล่ะ
จบ
จ้าไหนดอเฮ้ยทำไมมันเล่นวานเป็นอย่างงี้วะมันเล่นวานเป็นอย่างงี้วะ เอาไงดีวะ เรากูเล่นไปก็อาจจะตายก็ได้เลย
อะไรไปเลยฮะกดอะไรวะ
เล่นชัวร์ไม่ไรแม่งของไม่เต็มว่ะ
ไอ้สัส
เดี๋ยวแบบ ไล่ไปก็ไล่ไป สุดยอดไปเลย ดีดีดี
มันหนึ่งเนาะ
เยอะ
มันตีกูงี้เลยเหรอ
เรามาตีอ่ะตีดีดี
ไปไป
เช็คสแตนเฮ้ยพลังข้าง
เข้ามาหา
เฮ้ยมาแล้วเกียร์สาม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าบริตีดีดี
เออหนึ่ง แม่งปล่อยเดี๋ยว ขี้
จบเลย อย่าเบิร์กันแล้วสินะเฟรมจะเบิร์กันแล้วนะไอ้เจี๊ยนี่
ใช่แดงกูไหลวะ ขอ
พลังไม่บวกนะติดชานเฉย ไม่ใช่สิกิงสิกิง
ต่างกันเยอะไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยบอกเยอะ
บอกไหม
บอกมันไม่ได้บอกเข้าสู่ไอ้เหี้ยนี่บอกอยู่ในสภาพชาร์จ
มือหนึ่งนะ เออเยี่ยม กับสาม
ถ้าเข้าสู่อ่ะมันไอตัวเมื่อวานไม่ได้เว้ย เอางี้เหรอเฟรม
ฮะ
มันจะเอากูตายเลยเหรอ
ไม่ตายหรอกเว้ย
โหดร้ายจังวะ
คอ
โอ้โหนี่ไปตายเหรอนี่ไปตายเหรอ
ไม่ กับสาม
โหนี่ไม่ตายไหม แต่ปางตายใช่ไหม ไอ้เหี้ยนี่
สัตว์เลย มันไม่เท่าไหร่นะพลังอ่ะ
บัลลังก์ไม่เท่าไหร่นะ
อ่ะตีไปไปนี่แหละ
เฮ้ยกลับนะเว้ย
เริ่มเลย
จำไม่มีอะไรก็ขอไปก่อน
กับ บูติบัน
เหี้ยกัดมันได้ปะ ดำเฮ้ยเหี้ยโอ้โหเกียร์สาม
ตีเอฟเฟกต์คาร์บาร์ หงายตัวเอง
อือฮึ ใบสามใบ
บายสาม ตัวหนึ่ง
จัวหนึ่ง ขอสอง
เก็บนี่อยู่
ไปเด็กตัวเองละชินเลยนะเราอ่ะ
เออ
เข้าไม่กัดไม่กัดเข้าเลย
กูไม่ต้องอ่านสกิลไง ทิก
แกไม่มีขี้หรอกนะลงแดมไปแล้วเว้ย
โอ้โหดอไปหนึ่งโอเค
พลังไหน
กันดีไม่ได้ ตัวหนึ่งเนาะ
แดมเฮ้ยสแตนพลัง
โฮสแตน
5,000
นี่ตีมัน
เท่าไหร่
21,000
เฮ้ย 21,000ขอหมื่นเดียวนี่หว่า
พีจีเลย เออ
ไม่เอากี่ไปเล่นดีกว่า
จีเลยเหรอ
เย้พีจีเลย
จบนี่กลับ ดูก่อนเนาะสกิล ไม่ใช้ดีกว่า
โอเค ตาไหนดอครับ เฮ้ย นี่มัน ใส่ <laughs> เอาอะไรเล่นดีวะ คิดแป๊บ ไปปั๊มอะไรเฮียเฮ้ยปั๊มสักตัวอยู่ปั๊มสักตัวอยู่
อะไรวะ ไอ้นี่มันอะไรวะ
เฮ้ยไม่เอาลบ20,000ไปเลยเว้ยเราวัดใจเลย
ทำมือเลยวะ
ลบไปเลยเว้ย อ่ะสกิลนี้เนาะเริ่มต้นเป็นเฟสครับโซบาสยกขึ้นมือนะครับเปิด3ใบคอ1ใบลงมา คิดแบบ กูว่าต้องปั๊มมือสู้กับมึงว่าเฟรม
ปั๊มมือทำไมวะ
ฮะ
ปั๊มมือทำไม
อันตรายไง1 2 3ไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียว ที่เหลือกล่อง เยอะใช่ไหม จำไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ไว้ตัวนี้ ครับกล่องการ์ด เอาแค่นี้เอาแค่นี้ไปใช้เยอะ เขาดูบาร์ครับไง เชียร์กี่นะลบ5,000
5,000
เยอะ
โอเค
กูว่าตีมไม่ตายแน่นอนหรือว่า กูว่าตีมไม่ตายแน่นอนเลยวะ
ชาโคฟร็อก
ตี ขอมือ
ขอ10,000
เดี๋ยว ก็จะได้สแตนก็ได้เว้ยเฮ้ยใครจะไปรู้
ขอหมื่นใช่ไหม
เดี๋ยว
กาเดี๋ยววะ กา ก็ ใบ
ตี
แว่นปล่อยดีวะ โอเคขี้ไม่มี
เชื่อ
หลอดมีแค่ดอด้วย
เฮียดอนเลยเยอะ กูอนาจใจจริงๆเลยว่ะ
ห้าปันโจดึง
เฮีย
ก่อนนะ
ยังไงมันก็ต้องกลับเข้าใต้กองนี่หว่าตัวนี้ เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันเล่นมีแดมเนี่ยจบเธอเลย
สัตว์
มึงไปแดมเล่นอันตรายเฮียเด็กมึงอ่ะ
จะว่า
เด็กมึงอันตรายแดมเล่นอ่ะ
เรียกไปแค่
นิดเดียวเฮียเลย เบิร์ดผีแม่งยันหว่างเลยยันสวรรค์เลย
สไตร์
เรียกตัวเดิมสิได้หนานะ
ได้ดีวะ ไม่มีกี่ใบนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ไป
หนาวะ
หนาก็เจียละ
สแตนมึงใช้ให้กูกี่ใบนะสแตนอ่ะ
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
เอายี่เคยค่าคอร์ด
หนึ่งใบสัส
มันไม่ได้เล่นง่ายๆนะวิชิรากิ
ไม่ได้ใบนี้วะ
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอเฟรม มึงโหดร้ายจังวะ
เอาเลยดีกว่า มาทิ้งละมือเข้าโซ่วะ
เอามือเข้าโซ่
เอาเข้าโซ่ อาตีไปเลยดีกว่าเข้าสอง มือเข้าโซ่ เนี่ย
เสียครับ
หงายหนึ่ง
จะรอดปะวะรอดเปล่าวะ
หายไปเนี่ย เข้ามาสาม
เฮ้ยอาจจะรอดก็ได้นะเว้ย
รอดแหละมือมึงเยอะขนาดนั้นนะ
เฮ้ยมือเยอะมันไม่เป็นเสมอว่ารอดเสมอไปด้วย <laughs> มึงเอาอะไรคิดว่ามือเยอะรอดเสมอไปนะ
มันเยอะไง
โอ้โห นี่แกจะปั่นรอบใส่กันเลยเหรอ
ไม่ปั่นแล้วเว้ย ว่ามันหงายเพื่อไปตาหน้า
วิชานินจาแล้วเขาจบแค่เธอเดียวเลยเว้ยเขาไม่มีตาหน้ากันหรอก
ดูมือมึงดิหนาวะ สีแดงวะ
ทีเดียว
สีดำ
พอได้4 3ตัวเท่านั้นจบแล้ว
โอเค
ถึงเวลาแล้วใช้เชียร์ลูกี้ครับ skill อะครับ เมื่อเป็นการคู่แข่งโจมตีเนาะ ไม่ใช่ เมื่อ unit โจมตีหรือไอ unit นี้นะครับถูกโจมตี หรือโจมตีนะครับทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับที่มี ค่า cost รวมกันเป็น3นะก็คือทิ้ง2กับ1ก็เป็น3เนาะก็ทิ้ง 3ครับลบ
อ่ะฮะ
van ตามเชียวกี่นะครับลบไป 20,000แล้ว 6,000 เย็ดที่
เยเค โคตรเกรียน มันต้องได้แค่แวนใช่ไหม
อย่าตาม unit เชื่อกี่มันบอกเนาะ
โอเคโอเค
เหลือ6,000ก็อันนี้ได้หนึ่งเข้าเนาะ สามได้เข้าอ่ะ
ทำได้
เดี๋ยว
โอเคเพื่อสามอ่ะ ไม่เคลียร์ละ
สามต้องไปเบียวนะสามต้องไปเบียวนะ
ทุกอย่าง เก็บเลย ตีแวนตีแวน
เฮ้ยปล่อยช้างไอ้น้ำด้วยอีลืม
ไหนดำแล้วโซ่หนึ่งใบ ฉันรอ
น้ำโอ้โหชาโคฟอก ปิดตัวปิดตัวเลย
เย้ ตี
เท่าไหร่อ่ะ
60,000เดียว
จี มันไม่มีเธอหน้าสำหรับกูด้วย
จบ
ถ้าเธอนี้กูปิดไม่มีเธอหน้าสำหรับกูด้วย มาแล้วแซนแอนโดจริงๆอ่ะเที่ยวกี่เหมาะใช้กับดักมาด้วย
ใส่ อ๋อ
มึงแค่ก๊อปขึ้นมาไปแล้วบึกกระปาไป
ง่ายใช่ไหม
เพราะเด็กมันไม่ได้ใช้จีโซนอะไรหรอก เฮ้ยไซ ผมไม่ถูกนะ สกิลคอร์ดบัส ไงเชียร์ยูกิ ลบแวนแก15,000หายไปซะพลังเกณฑ์อ่ะ
15,000 เป๊ะ
ในเมื่อมันลบแล้วคิดยากแม่งก็บวกเป็น15,000ไปเลย
เออง่ายกว่าเยอะ
แล้วก็เจน3ครับเชียวกิตีอย่างหลังได้เนาะ
โอ้โห
แรงบอกเลยว่าแรงโคตรๆ
กูได้หมดมือแน่ๆฮะ
นะ
กูได้หมดมือกูเนี่ย
ซัดแวน
พลัง
26
26
โอ้อย่างแรงเลย
รอบแรกอ่ะปล่อยมันก่อน
แค่นี้ฉันก็ชนะหรอกสิ
ไม่แน่นะเว้ย
24ไม่ฮิตบิทิก
24ไม่ที่เกิดอะไรขึ้น
เคาน์เตอร์บาร์ เสกหน้าเหมือนแวนลงมา
ไอ้เหี้ย
ตึกเงา
24ใช่ไหม
24เลยเว้ย
กูให้ไม่ได้วะ มันนี้ โอเคกะ26,000
ไม่ฮิตเนาะเคาน์เตอร์บาร์ครับยูถ่าย ก๊อปเชียร์กี้ลงมานะ ลงช่องไหนวะ เฮ้ยทิ้งแปลงร่าง
โอ้แต่ได้ เจ๊ชิบหาย
ตี26
26,000
โอ้โหยังโหดเลยวะยังโหดเลยวะยังโหดเลยวะ
โอเคไหม กัด
เฮ้ย 26 มึงกาเท่าไหร่31,000ดิ
ดูดแน่ไอ้ ต้องหกเลยเหรอ
ก็บอก26แล้วเมื่อกี้มึงกาเท่าไหร่วะตอนแรก
เออวะ เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
อันนั้น24เนาะมึงการ15,000ไหมนี่26ไอ้นี่26เนาะ
เออ
แล้วอ๋อตอนแรกมึงปล่อยนี่ว่ะลืมเออใช่ตอนแรกมึงปล่อย
ไม่ได้ทิ้งด้วยเฮีย
อย่าดีขอ20,000
20,000
อย่า
มายิกาดีกว่า
เฮ้ยจีกัดเลยวะไอหมอนี่มันเอาเรื่องเลยวะ
จะประตูแล้วนะเฮีย
เหลือเมื่อกี่ใบวะ เหลือตีสองแล้วให้กูได้สแตนแล้วนะ
เก็บไปดีกว่า
อย่าต่างกันเนาะ
เก็บศูนย์ เก็บได้กี่ใบ3 ใบใช่ไหม โอเค
มันเหมือนไอ้พวกแม่มดใช่ไหมไอ้พวกเนี้ย
ไม่ค่อยเหมือนนะ
อ่ะแม่มดมันก็ลดพลังไม่ใช่ปะ
ไม่หมดไม่รู้อ่ะมันเกี่ยวกับคอแร่
แต่อ๋อนี่มันเสียเนาะ
เออ
มันไม่จบเท่านี้เนาะเฟรมเฮ้ยมันต้องมีพีจีมันมือวะตีเลย
สัตว์เฮ้ย
คนแรง
ต้องใช้แล้วแหละ
ไม่ใช่
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
สแตน
เฮ้ยเหี้ย
สแตนสแตนพลัง หนาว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 กลัวกลัวกลัวเริ่มกลัวแล้ว30,000
โคตรเหี้ย ไม่อยู่
เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วเป็นไงล่ะชิโรกิของฉันอะสุดยอดเลย
ไม่อยู่ แตกเลย เหี้ยวอ่ะ
โอ้ยโคตรเก่งเลยเพิ่งใช้ชนะคนอื่นคนครั้งแรกด้วย
เชี่ย
อ่ะคลิปไปเท่านี้ก็จบไปนะครับชิโรกิก็ชนะไปนะครับมันอยู่ที่จังหวะมากกว่านะครับถ้าเกิดได้ไม่ค่อยออกอะไรก็เหี่ยว
กูรู้เลยแม่งเล่นยังไงสัส
เนาะ ฮะรู้เลยใช่ไหม
เออ
รู้เลยใช่ไหม
เมื่อกี้ก็เล่นไม่เป็นอะ
เออรู้เลยมันโหดของจริงเลยไหม
เออ
ไม่มันต้องได้สแตน
เอออะไรประมาณนั้นแหละ
มันลดพลังโหดที่เราบอกแล้วถ้าได้ลดพลังทีนึงคือแบบ ซีดอะ ซีดอะ
แล้วก็เตรียมพีจีไว้อีกแบบแล้วจะได้สแตนอะ
เออ จะได้เลยเว้ย
แม่ง
โอเคครับคลิปนี้ชอบลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
เศร้าเลยเงี้ย
เศร้าเลย
จะได้สแตนสัส
เออมันได้โม้หน่อยถ้ามันได้ออกเงี้ยมันเล่นได้เว้ยถ้ามันได้ไม่ออกอะไรอ่ะ จบเลย